สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนการฝึกทักษะการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราก็จะพากันอบอุ่นร่างกายกันก่อน ท่าแรกเลยค่ะ สลัดมือนะคะ ท่าต่อไป การฝึกว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะคะ ก็เป็นการสร้างกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่ แล้วก็ช่วงต้นขาด้านหลังเราค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยเสริมสร้างระบบหมุนเวียนเลือดของเราอีกด้วยค่ะ ทีนี้นะคะครูก็จะมาสาธิตค่ะว่า การว่ายท่าฟรีสไตล์นะคะทำได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากนะคะให้เราค่ะเหยียดแขนตึง ยืนห่างจากขอบสระระยะ1ช่วงแขน จากนั้นนะคะให้เรา หมุนแขนขวาจากหน้าไปหลัง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุนแขนซ้ายนะคะ อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ทีนี้ เราก็จะมาฝึกการหมุนแขนพร้อมกับการพลิกหน้าหายใจ เหมือนเดิมค่ะ เหยียดแขนตึงนะคะ แล้วก็ ให้เอียงศีรษะ ติดกับแขนซ้าย ชิดกับหลังหูนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนแขนขวาลง มาข้างหน้า ก้มหน้าหายใจ หมุนแขนซ้าย หมุนแขนขวา เงยหน้าหายใจ ก้มหน้าหายใจ หมุนแขนซ้าย ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้นะคะครูก็จะให้แต่ละคนนะคะ ฝึกพร้อมกับการเตะขาไปด้วย เมื่อทุกคนฝึกคล่องแล้วนะคะ เราก็จะให้ทุกคนนะคะจับคู่กับเพื่อน เพื่อดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยทำท่าได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มค่ะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่ม โดยที่แต่ละกลุ่มนะคะจะต้องว่ายท่าฟรีสไตล์จากขอบสระไปยังอีกจุดหนึ่งในระยะทาง 5 เมตร กลุ่มไหนนะคะที่ว่ายครบทั้งกลุ่มก่อน กลุ่มนั้นจะได้คะแนนมากที่สุดไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ว่ายท่าฟรีสไตล์ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อีกทั้งยังมีประโยชน์เยอะอีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมกลับไปฝึกกันต่อนะคะ ว่ายเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ